ไฟแอร์แบ็กโชว์แต่ไม่ดัง เนี่ย เดาได้ว่าสไปรอนน่าจะขาดเอางี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าไฟมันโชว์ ค้างเลยไม่กระพริบเห็นไหม เห็นไหมออกแล้ว จำได้ไหมที่ผมเคยสอนทำสไปรอนถ้าเป็นสไปรอน vigo อะ Toyota เนี่ยมันจะมีตาให้เรามองผ่านตาตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะมีลูกแดงๆนี้อยู่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยไอ้ลูกส้มๆถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่ามันอยู่กลางแล้วเนี่ยนะผมจะเสียบแอร์แบ็กก่อนแล้วผมจะลองให้ดู นี่นะเสียบแอร์แบ็กนะครับดูไฟ ดับแล้วเห็นไหม
เพราะนี่ คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็ม ทุกความรู้สึก
แล้ววันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียนเบเกอร์ เบรเกอร์สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Vigo ครับ ไฟแอร์แบ็กโชว์แต่ไม่ดัง ถ้าไฟแอร์แบ็กโชว์เฉยๆทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ไฟแอร์แบ็กโชว์ด้วยแล้วเขาบอกว่าแต่ไม่ดังด้วย เนี่ย เดาได้ว่าสไปรอนน่าจะขาด นี่สไปรอน เดาได้ว่าสไปรอนน่าจะขาดเดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาดูก่อนนะ มาเราจะมาถอดพวงมาลัยกัน
บอลนะ ไปให้สุดกว่าที่เคยสุด
เบรกเกอร์สั่งได้ดั่งใจ
ถอดฝานะครับ ชึบหาอะไรแบนๆงัดชึบ ฮึบ นี่นะถอดแล้วก็ไขนี่ เหมือนกันเลยสองข้าง เอางี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าไฟมันโชว์ ก่อนที่จะแกะ นะออนกุญแจนะ ค้างเลยไม่กระพริบเห็นไหม ปกติแล้วเวลาเราออนกุญแจอ่ะ ไฟแอร์แบ็กมันจะกระพริบกระพริบนะครับอันนี้มันค้างเลยเห็นไหม ผมดับกุญแจนะ ผม on อีกทีนะ เห็นไหมมันไม่กระพริบ โอเคเดี๋ยวเราจะถอดแป้นแต่ออกนะครับเราไขน็อตออกแล้วนะ นี่นะครับเราไขน็อตออกแล้วนะเห็นไหม โอเคเนาะ แป๊บหนึ่ง ถอดอันนี้ออกนะครับ ปลั๊กแอร์แบ็กกับไอสายแต่ เดี๋ยวผมดูก่อนไม่รู้มันใส่กันได้ไหม ถ้ามันใช่มันก็ใส่ได้มันก็โอเคอะนะไขน็อตนะครับ ทำงานคนเดียวนะอย่างนี้ ชึบเอาขานะเอาขากดพวงมาลัยไว้น็อตเบอร์19ใช่ไหม19หรือ17 19 หลุดแล้ว เดี๋ยวผมจะถอดสไปรอนมาเช็คก่อนนะตอนนี้ของในร้านผมไม่มี ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อเราจะได้ชัวร์เดี๋ยวพอซื้อสไปรอนมาใส่แล้วไม่ใช่เราจะงานเข้านะครับอ่ะเอานะวิธีถอดพวงมาลัยนะครับเหมือนเดิมนะทุบ เห็นไหมออกแล้ว อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูสไปรอนจำได้ไหมที่ผมเคยสอนนำสไปรอน เราสามารถถ้าเป็นสไปรอน vigo อ่ะ Toyota เนี่ยมันจะมีตาให้เรามอง ผ่านตาตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะมีลูกแดงๆนี้อยู่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยไอ้ลูกส้มๆถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่ามันอยู่กลางแล้วอ่ะผมหมุนขวานะ1 2สุด1 2เห็นไหมไอ้ลูกกลมๆอยู่นี่อ่ะกลับ1 2สุด มันยังติดอยู่นะ1 2อ่ะนี่มันยังติดอยู่นะเดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาเช็คก่อน เพื่อความชัวร์เดี๋ยวถ้าเราสั่งมาแล้วไม่ใช่เดี๋ยวเราจะฟรีนะ ถอดน็อตนะครับมีตรงนี้1ตรงนี้1แล้วข้างล่าง1นะครับพอถอดน็อตเสร็จเราจะถอดชิ้นนี้ได้นะ ล็อกไว้เหมือนเดิมกัน ชิ้นล่างต้องดึงไอ้ขาล็อกออกเลย นี่ โอเคอันนี้ที่เราต้องการเดี๋ยวเราจะเช็คตรงนี้นะ อึ๊บสายเขียวเนี่ยสายแต่ แน่ๆแต่ผมจะแตะแต่จากข้างล่างขึ้นข้างบนดู ผมจะเช็คแต่อย่างนี้นะ สายสี ขาวแดงเส้นนี้เป็นสายแต่นะครับตอนแรกแต่ไม่ดังเห็นไหม เราเอาเหล็กนะครับต่อนะนี่ผมต่อจากคอพวงมาลัยลงมาเห็นไหมนี่นะผมเอาเหล็กต่อลงมาอย่างนี้แล้วผมเอาสายเนี่ย ไขคัตเตอร์ปาดสายเข้าเห็นไหม เราแตะดู เห็นไหมแต่ดังเห็นไหมแสดงว่าสไปรอนมันขาด นะครับเดี๋ยวผมดูนี่แป๊บหนึ่งนะ อยู่งี้เขาอยู่งี้เสียบอย่างนี้ ริมซ้ายเส้นบน เส้นบนเข้า ริมบนขวาเดี๋ยวผมเอามิเตอร์เช็คชัวร์จะได้รู้เลยว่าสไปรอนขาดไหม คือผมอะลองหมุนแล้วนะลองหมุนสไปรอนดูอะมันตึงนะมันไม่ขาด ความรู้สึกคือมันไม่ขาดแต่ว่ามันก้ำกึ่งแต่ว่าเนี่ยเราดูข้างในผมว่ามันน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเช็คนะ ขาดครับ ชัวร์เลย นี่ขาดมิเตอร์ขึ้น OL ครับ ขาด ไม่ต้องสืบ เปลี่ยนสไปรอนหาย อ่ะเดี๋ยวผมสั่งของก่อนเพราะว่าผมไม่ได้เก็บนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราทำเสร็จกัน ว่ามันหายไหมนะน่าจะอีกสัก 2-3 วัน หลังจากรอบที่แล้วนะครับที่เราถอดออกมาเช็คนะครับวันนี้ของมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสไปรอนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นะ โอเค ถอดครับ ถอดพวงมาลัยเหมือนเที่ยวที่แล้วเลยที่เราถอดแกะมาหมดแล้วนะครับนี่นะ ปอด นี่สายสีเหลืองๆเนี่ย ไอ มันเป็นไอ้นี่ แอร์แบ็ก นะมันต้องสไลด์ชึบนี่ นี่ เสร็จแล้วเราก็ถอดนี้ออก ชึบ นี่ครับอันนี้ของเก่านะ เราเอาของใหม่ใส่ครับ นี่ อันนี้เอาไว้ล็อก กันมันหมุน เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กคืนเข้าไป เสียบคืนเข้าไป นะครับ อยากให้รู้นะอยากรู้นะว่ามันใช้ได้ไม่ได้นะผมจะเสียบ แอร์แบ็กก่อนเลย เนี่ยนะผมจะเสียบแอร์แบ็กก่อนแล้วผมจะลองให้ดู โอเคนะนี่เสียบแอร์แบ็กแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ นี่นะเสียบแอร์แบ็กนะครับดูไฟ ดับแล้วเห็นไหม อีกทีนะดับกุญแจก่อนนะ เพิ่งรู้ว่า Toyota มันไม่กระพริบมันดับเองไม่เหมือน D-Max D-Max มันกระพริบ โอเคใช้ได้ละเดี๋ยวเราประกอบคืนครับ คันนี้เขามีสายสิญจน์ด้วยนะ ระวังระวัง อ๋อออกก่อน นี่แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปครับ นี่นะ ชึบ แล้วก็ใส่ข้างล่าง ไขน็อตครับ มีน็อต3ตัวนะข้างบน2ตัวข้างล่างตัวหนึ่ง ข้างล่างไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไขควงไขอีกทีหนึ่งต้องไขควงด้ามยาวหน่อย ใส่พวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกเห็นไหมเนี่ยกันสไปรอนมันหมุนนะครับกันสไปรอนมันขาดตอนที่เรายังไม่ได้ส่งของมานะดึงนี้ออกครับ โอเค อ่ะใส่พวงมาลัยเข้าไปครับพวงมาลัยอยู่ในล็อกเดิมเลยนะผมไม่ได้ขยับเขาไปไหนนะ นะเสียบปลั๊กคืนครับ ปั๊บ แล้วก็ ไขน็อต19โอเค นะใส่แป้นแตรครับ ใส่เข้าไปครับลองแตรนะ ใช้งานได้เรียบร้อยครับไขน็อตข้าง โอเคครับปิดฝาเป็นอันเรียบร้อย ลองแตรที แต่ดังนะครับกดดังกดบ่อยๆมากๆไม่ดีครับเดี๋ยวโดนด่าเมียพ่อเอา ดูไฟแอร์แบ็กครับ on กุญแจ ดับเรียบร้อย ผมลืมผูกสายสิญจน์ให้น้องเขาผูกให้มันตึงๆนะ ผูกงี้ให้มัน ให้สายเนี่ยมันอยู่บนนี้ เนี่ยอยู่บนนี้เลย เนี่ยให้สายมันอยู่บนนี้ เนี่ยนะ อย่าให้มันลงไปข้างล่าง ให้มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วให้มันตึงเลยให้มันรัดแบบให้มันหนีไม่ได้อะ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยมัดให้มันตึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหลุดเข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวหมุนพวงมาลัยมันจะเข้าไปในแกน แล้วเดี๋ยวจะงานเข้าอีก เนี่ยหมุนเนี่ยอย่างเงี้ยแหละมัดเลยเนี่ยประมาณนี้ก็ได้อย่างนี้มันก็จะไม่หนีแล้ว ใช่ป่ะแล้วก็ม้วนเอา เมื่อกี้ผมก็ลืมใส่ห้อยคืนเข้าไป ใส่พวงมาลัยไปแล้วแม่งหันไปมองเห็นพอดี ระวังนะครับคือไอ้เรื่องความเชื่อเนี่ยเราว่าอะไรใครกันไม่ได้หรอกแต่ว่าเวลาเรามัดต้องมัดให้ดีนะผมเห็นบางคันนะมันหลุดเข้าไปข้างในเนี่ย แล้วผมมาถอดมาแก้หลายคันแล้วอย่าให้มันหลุดเข้าไปทางนี้แล้วก็อย่าให้มันหลุดมาข้างหน้า นะครับสายสิญจน์เนี่ย พันให้ดี